ใบงานที่ 6 งานปรับตั้งระยะห่างลิ้นเครื่องยนต์ 4 จังหวะ เพลาลูกเบี้ยวเดี่ยว ถอดโบลต์พิเศษ ยางรอง และฝาครอบฝาสูบออก ถอดฝาครอบลิ้นออก ถอดซีลยางและปลอกสลักออกจากฝาสูบ ใช้ตัวทีเบอร์ 8 ถอดโบลต์ฝาครอบเครื่องด้านซ้าย คลายโบลต์ในลักษณะกากบาทไขว้กัน 2-3 ครั้ง ถอดฝาครอบเครื่องยนต์ด้านซ้ายออก หรือฝาครอบล้อแม่เหล็ก ถอดประเก็นและปลอกสลัก ข้อควรระวัง ฝาครอบเครื่องด้านซ้าย หรือขดลวดสเตเตอร์ จะมีลักษณะเป็นแม่เหล็ก ดูดล้อแม่เหล็กไว้ ดังนั้นควรระมัดระวังเมื่อทำการถอดฝาครอบออก หมุนเพลาข้อเหวี่ยงทวนเข็มนาฬิกา จนกระทั่งเครื่องหมายบนล้อแม่เหล็กตรงกับรอยบากบนเรือนเครื่องยนต์ ขีดเครื่องหมายบนเฟืองโซ่ราวลิ้นอยู่ในแนวเดียวกันกับขอบของฝาสูบ หมุนเครื่องยนต์ให้อยู่ในตำแหน่งอัดสุด ปรับตั้งระยะห่างลิ้นไอดีและไอเสีย ค่าการปรับตั้งระยะห่างลิ้นคือ 0.10 บวกลบ 0.02 มิลลิเมตร ประกอบฝาครอบเครื่องยนต์ด้านซ้าย หรือฝาครอบล้อแม่เหล็กเข้ากับเรือนเครื่องยนต์ ใช้ตัวทีเบอร์ 8 ประกอบโบลต์ฝาครอบเครื่องด้านซ้าย ทาน้ำยากันรั่วที่บริเวณครึ่งวงกลมของซีลยาง และประกอบเข้ากับฝาสูบ ข้อแนะนำ น้ำยากันรั่วแบบทรีบอน 1207B หรือทรีบอน 1215 หรือเทียบเท่า ประกอบฝาครอบฝาสูบ ขันโบลต์ยึดให้แน่นตามอัตราการขันแน่นที่กำหนด อัตราการขันแน่นคือ 10 นิวตันเมตร หรือ 100 กิโลกรัมเซนติเมตร